ก็น่าจะเร้าใจแน่นะครับกับบรรยากาศเมื่อกี้นะครับก็พากันไปเฮกันไป
เอา ลุย
มาดูครับว่ารุ่นพี่นะครับเดินเบียดเดินขยับเร็วขึ้นมาแล้วนะครับรักสองแควเตะซ้ายต่อยซ้ายมังกรหยกก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะแล้วก็เกี่ยวได้นี่จะเททิ้งนะครับโอ้โหเกมเริ่มฉายแล้วนะครับ
สายลุยต่อครับซ้ายกับขวาคนละทีสองที ฝ่ายน้ำเงินรุ่นพี่ครับเป็นฝ่ายเปิด เขาเรียกว่าตัวหาเรื่องครับลุยเข้าไปจับนายแม่จังหวะนี้รุ่นน้องครับตีไว้ได้ก่อนครับทางด้านของ มังกรหยกแม่ยัง พยายามจะหาจังหวะเล่นหนักๆแรงๆครับเอาในอีกทีหนึ่ง
วงในครับรมรันพันตัวครับจังหวะนี้ครับแทงซ้ายเตะขวาขึ้นเอาเตะซ้ายขวานี้หลุดครับ ขวาสุดท้ายของมังกรหยกนะครับหลุดไปครับแข้งซ้ายเจอจิ้มขวาคืนมาครับ
ดูว่ามังกรหยกก็ต้องขยันกว่านี้นะครับไปรับเยอะๆไม่ได้แรงทุกลูกเลยนะครับรักสองแควเบียดเข้าไปนี่ทั้งแข้งทั้งหมัดแต่ว่าวงในมังกรหยกนี่ไม่มีตกใจนะครับมีไล่แขนแล้วก็ขวางเอาไว้
อ้าว
จะมาโดนบิดเหลี่ยมนี่ล้มกิ้งลงไปเอาเริ่มจะเดินหรือเปล่าโอ้โดนซ้ายอีกแล้วแข้งขวาก็โต้ทันควันครับ
พยายามจะประเคนขวาประเคนซ้ายแล้วครับทางด้านของรักสองแควครับแต่ว่ามังกรหยก ไม่หนีไปไหนแล้วครับ ชกพลางถอยแต่ว่าดูครับมีหมัดมีแข้ง จังหวะสองครับเก็บการบังโต้ได้ดีครับช่วงยาวกว่าด้วยแต่ว่าดูครับรุ่นพี่นี่ไม่หยุดไม่หย่อนครับเดินต่อเนื่องเลย
พยายามเดินกดดันตลอดนะครับแต่นี่ครับซ้ายโต้ไว้ก่อนครับมังกรหยก ขยับเข้าไปรักสองแคว วงในครับโอ้โหล็อกคอไว้เลยครับแล้วนี่ครับนิดเดียวครับอาศัยเหลี่ยมครับ
เอา
เอาแล้วนะครับสถานการณ์นี่ดูว่าจะพลิกผันหรือเปล่านะครับรุ่นพี่อย่างรักสองแควพอโดนเข้าไปหนักๆก็ทำท่าจะช้าลงไปแล้วนะครับมังกรหยกนี่มีแข้งขวาออกสวยๆวงในก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ดูนะครับโอ้โหมาแต่ละเม็ดมาต่อยกที่4นะครับยกนี้นี่ดูว่ารุ่นพี่นะครับรักสองแควน่าจะเดินเร็วขึ้นแต่ดูนะครับมังกรหยกไม่มีตกใจนะครับมีแข้งขวาคอยเกี่ยวคอยโต้แล้วก็โต้คืนแต่ละเม็ดนี่โอ้โหเจ็บๆมังกรหยกไม่สนแล้วครับนี่นะครับอาศัยจังหวะขวาขวาอีกแล้ว รักสองแควเดินก็จริงแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันวงในก็โดนไล่แขนสู้ตั้งกำแพงเอาไว้เลยครับมังกรหยก
โอ้โหยกนี้มังกรหยกครับดูครับไม่ถอยแล้วครับเดินโอ้โห ขวาเตะสวนตูมไปครับหลักไม่ดีครับแม่ทางด้านของรักสองแควครับกระเด็นเข้าไปอ้าวโดนทีเข้ามาโดนเดินเข้ามาโดนทีอีกแล้วครับเอก
ก็ล้มไปเสียทรงไปเลยครับเอาจังหวะนี้ขวาครับดูครับของใครแม่นกว่าชัดเจนกว่าครับขวางหน้าไว้ มังกรหยก รักสามแควก็พยายามเดินเข้าหาอย่างเดียวครับแทงเข่าซ้ายไปเจอศอกมาไม่สนใจ เอาแทงต่อครับแต่ว่าเจอขวางอีกแล้วครับแหมยกเข่าขึ้นมาชันเอาไว้ครับ
เรียกว่าพยายามฮึดพยายามเบียดเหมือนกันนะครับรักสองแควไม่ยอมง่ายๆเข้าไปโดนบิดล้มลงเททิ้งไปเลยครับโอ้เริ่มจะลุกช้าหรือเปล่านะครับรักสองแควขยับเข้าไปสายนี่ยกต้นๆทำงานได้ดีนะครับพอโดนโต้หนักๆตอนนี้ช้าแล้วก็เริ่มช้าไปเลยดูว่ามังกรหยกก็จะคุมเกมด้วยความมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
มาถึงตรงนี้ครับก็ชัดเจนแล้วครับว่ารูปร่างครับมีผลแล้วครับสำหรับรุ่นพี่อย่างรักสองแควครับ ทีต่อทีบทบี้ขยี้ไปแล้วครับแม่ เป็นทางด้านของรุ่นน้องแล้วครับมังกรหยกที่คุมเกมได้ครับตรงนี้เนี่ยยังสรุปอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ว่าภาพบนเวทีที่เห็นครับ แม่ฝ่ายแดงรุ่นน้องนี่คุมเกมไว้ได้จะบอกว่าสดกว่าก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารักสองแควนี่17 ปีเท่านั้นเองครับบางที
ครับเรียกว่าสภาพร่างกายนั้นก็ พอกันแล้วครับแต่ว่าจังหวะความรวดเร็วนะครับแล้วก็อาวุธมวยมังกรหยกรุ่นน้องโอ้โหมาแล้วครับหมัดต้องมาหมัดต้องมีศอกมาสลับด้วยนะครับจะเดินเข้าไปทื่อๆไม่สุดท้ายนะครับจี๊ดจ๊าดนี่พอโดนเข้าไปช้าเยอะๆนี่ชักจะช้าลงไปไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดแล้วนะครับแต่ก็ยังเบียดตลอดนี่แหละครับหมัดซ้ายทิ่มเข้าไป
โอ้ยหมัดมา อ้าว อย่านะ
ยังได้ลุ้นแฟนมวยนี่ก็ยังรอเฮอยู่ครับมังกรหยกชกในเกมตั้งรับ มาดูนะครับว่าจะเร่งต้นน้ำหรือเปล่าพยายามฮึดเป็นการใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ทั้งหมัดทั้งศอก
หมัดซ้ายเขาขอแม่นๆหน่อยครับหมัดซ้ายขอแม่นๆหน่อยครับ ได้ไม่ได้ครับ แหมจังหวะมัน พอทำไปทำมายังมีแบบว่าขาดขาดเกินเกินครับอ้าว หมัดนี้ก็แหมฉวัดเฉวียนลูดขึ้นบนไปหมดนะครับ
ขยับเข้าไปโอ้มาแล้วนะครับมาเป็นชุดเหมือนกันมังกรหยกอย่าประมาทไม่ได้นะครับดูนะครับขอหมัดเดียวเลยนะครับทรงนี้แต่ว่าโอ้โห
โอ้ยโดนนะโดนนะโดนนะอย่าเมออย่าเผลออย่าพลาดนะโดนมานี่หลับได้นะครับมาทีมงานของมังกรหยกนี่สั่งให้กอดครับแต่ว่ามังกรหยกอ้าวกอดไหมกอดแล้วครับบังลี
เดี๋ยวว่าจะมาเร่งช้าไปหรือเปล่านะครับ หมัดนี่ต่อยได้แรงนะครับมาฮึดเอายกสุดท้ายเพราะยาฉีดนี่เยอะด้วยครับเอาแล้วครับโอ้โห
เอา เอาเอา เอาเอา
ออกอาการได้เห็นเหมือนกันเอ้า
อย่านะอย่านะ
เวลายังเหลือโอ้โห
แข้งขวาไปก่อนเอา
ดีนะครับ2 นาทีนะครับ3 นาทีนี่เป็นเรื่องเลยนะครับทรงนี้เบียดเข้าไปยังได้ลุ้นตลอดครับ
โอ้โห เอาเอาเอา เอาตื่นเต้นกันแล้วครับแบบนี้ครับเพราะว่าเวลายังมี30 วิลุยเข้าไปเอารักสองแคว แพ้ชนะไม่รู้ครับวันนี้นายได้ใจแล้วครับเอาเชื่อว่าท่านรองตอนนี้นี่เอาใจช่วยรักสองแควแล้วครับบังลี
พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับโอ้มังกรหยกเองโดนเข้าไปออกอาการวูบวาบไม่เห็นแต่ยังประคองตัวเอาไว้นะครับออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้เข้าในล็อกเอาไว้ก่อนดีกว่าโอ้โห
หัวใจยังพยายามครับแต่ว่าเรี่ยวแรงอะสิครับ
เอาละครับ
แบกกำปั้นซ้ายเข้าหาเหมือนเดิมครับ เอาไม่โดนครับหมดยกสุดท้าย
เอาละครับ กรรมการก็รวบรวมใบคะแนน ดูแล้ว หันไปชูมือให้ มังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรกนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกมีเสียวท้ายๆนะครับโอ้โหพอได้